สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ Phill Foden จ่อฟันเงินก้อนโตสำหรับสัญญาเรือครั้งใหม่ Phill Foden กองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมฟันเงินก้อนโตในการต่อสัญญาใหม่กับสโมสร โดยเหลือแค่รายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้น แข้งทีมชาติอังกฤษเหลือสัญญากับทีมไปจนถึงปี 2024 โดยทางเรือใบกำลังเร่งเจรจาและปรับปรุงสัญญา ปัจจุบันเจ้าตัวรับค่าเหนื่อยอยู่ราว 65,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น จากรายงานของ The Sun เผยว่าตัวเลขค่าเหนื่อยในสัญญาของ Phill Foden นั้นสูงถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จากระยะเวลา 6 ปีที่จะเซ็นกัน โดยมีเงื่อนไขตัวเลขที่จะเพิ่มขึ้นอีก 25,000 ปอนด์ในแต่ละปี นอกจากนี้รายงานยังระบุอีกนะครับว่า มีโบนัสอีก 150,000 ปอนด์ให้กับโฟเดน หากได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลังก์ดอร์และจะได้อีก 300,000 ปอนด์หากคว้ารางวัลมาครอบครองได้สำเร็จ ขณะเดียวกันก็ยังมีเงื่อนไขเงินอีกก้อนที่สูสีกัน หากเจ้าตัวถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี และได้รางวัลมาครอบครองด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่ง Phill Foden นะครับก็เป็นผู้เล่นที่ทรงคุณค่านะครับ และคู่ควรต่อการต่อสัญญาในระยะยาวอย่างมากนะครับ เพราะว่า Phill Foden อายุยังน้อยและสามารถพัฒนาฝีเท้าไปได้อีกไกล และสามารถเป็นความหวังของทีมในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ